นั่งพักไปก่อนนะลูก เดี๋ยวรอแม่โทรหาเพื่อนก่อน ตั้งนานแล้วมันยังไม่รับสายเลยไม่รู้ไปตายห่าที่ไหนเนี่ย
ใครโทรเข้ามาวะ ฮัลโหล เป็นไงวะ ลมอะไรพัดพาให้มึงโทรมาหากูได้เนี่ย ไม่ได้คุยกันตั้งนานแล้ว ตอนนี้อยู่ประเทศไหนเนี่ย
ฮัลโหลเออ สบายดี ตอนนี้อยู่ที่นอร์เวย์ว่ะ โทรมามีเรื่องจะปรึกษาอะไรหน่อย
เออ ได้ได้ แต่ถ้าจะนานว่ะ งั้นเดี๋ยวกูขอไปทำอะไรสักสามสิบนาทีก่อน เดี๋ยวมึงค่อยโทรมาใหม่แล้วกันนะ เออเออเออ
ประวัติย่อๆของมาดามอินเตอร์จากที่ค้นหาในวิกิพีเดีย เป็นเพื่อนเก่าสมัยคอซองพอเรียนจบก็แยกย้ายกันไปแต่ยังแวะเข้ามาใช้บริการขอคำที่ปรึกษาอยู่เสมอ แล้วชีก็ไปเรียนต่างประเทศและพบรักกันสามีย้ายไปอยู่อังกฤษเมื่อห้าปีก่อน
มันหายไปไหนของมันวะตั้งนาน ขอเวลาสามสิบนาทีป่านนี้ยังไม่รับสายกูเลยเนี่ย
ฮัลโหลเออ มึงให้เวลากูกินข้าวกินปลามั่งสิ อันนี้กว่ากูจะอาบน้ำอาบท่าเสร็จนะเนี่ย มามามีอะไรก็ปรึกษามา ว่าแต่มึงย้ายไปอยู่นอร์เวย์เนี่ย มึงได้ผัวใหม่แล้วหรือยังวะ
เออ มีแล้ว เรื่องนี้แหละที่กูจะโทรมาปรึกษามึงอะเกี่ยวกับเรื่องผัวกูอะแม่งชอบ
หัวกูอะนะบลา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 แม่งไม่เข้าใจกูบลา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  มึงฟังกูอยู่เปล่าอ๋อถ้างั้นกูเล่าต่อแม่งบลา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 
เออ กูฟังอยู่ มึงเล่ามาเหอะ
กูไม่เข้าใจมันเลยบลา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 กูคนบลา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  แม่งก็บลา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 ทางกูทำยังไงดีวะ
เออ ก็ลองวิธีนี้ไปก่อนเผื่อมัน work ถ้ามัน work มันก็โอเคนะ มันก็คุ้มที่จะเสี่ยง
มันจะดีหรือว่างั้นถ้ากูลองบลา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  มึงว่าจะโอเคมะถ้ากูบลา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  ว่าแต่มัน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 โอเคมะแบบนี้
ก็ได้นะ มันก็ดีอยู่นะแบบเนี้ย
เออ ขอบใจมึงว่ะ ถ้างั้นกูไม่รบกวนมึงละ ดึกละ เออ นอนเถอะ
แหม่ กว่าจะปล่อยให้กูไปนอนได้ ใช้เวลาในการคุยไป สี่ชั่วโมงสี่นาที จบเลขสวยเหลือเกินนะมึง วันหลังมาใช้บริการใหม่ล่ะ คำคมวันนี้คือ บางครั้งเราก็ไม่ต้องการคำแนะนำ เราเพียงต้องการใครสักคนที่คอยรับฟัง